มาเดี๋ยววันนี้นะครับงานปิดท้ายที่อู่ทิพย์เซอร์วิส อู่ทิพย์เซอร์วิสนะงานปิดท้ายกันละ กับอู่ทิพย์เซอร์วิสนะฮะดีเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้าน รอท่านนี้ นะวันนี้มีเป็นงานพิเศษสำหรับอาจารย์ใหญ่เราด้วยนะครับที่มาให้ความอนุเคราะห์วันนี้ซ่อมหน้าปัดกันที่นี่ นะฮะพอดีเป็นงานวันเกิดเราจะไปทำเซอร์ไพรส์กัน นะครับไปเข้าห้อง ไปเราจะไปทำเซอร์ไพรส์กันนะครับ ขออนุญาตครับ Happy to you, Happy birthday to you, Happy birthday to you, Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ขอบคุณครับทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนกันนะครับทุกคน ร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
อวยพรพร้อมเลยมืออื่นของผมกับมืออื่นของผมเลยวันเกิด เอ้าของผมวันที่6 ธันวาคม
มาจบต่อมาจบต่อ
ขอให้แก่ไปอีก1 ปี
ขอมีเงินเพิ่มอีก10 ล้านก่อน
อย่างนี้ดีกว่า
ล้านเดียวก็แย่แล้ว
สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้กับทีมน้องๆนะฮะน้องๆทุกคนตรงนี้ก็ ขออวยพรให้สำหรับ คุณครูนะครับคุณครูหรืออาจารย์ใหญ่ของเรานี่แหละนะครับผู้อาวุโสที่สุด ในวันนี้ นะครับผู้ที่มีอายุน้อยที่สุดในวันนี้
ผม
เหลือน้อยนะก็สำหรับน้องๆของเรานะครับน้องๆของเราใบก้อนว่ายังไงอวยพรอะไรให้
ก็ขอให้อาจารย์อยู่ เป็นร่มโพล่มไทรแล้วก็ให้ความรู้และเป็นที่ปรึกษาให้กับรุ่นน้องอย่างผมไปเรื่อยๆครับผม
แล้วอีกคน
ขอให้อาจารย์ผมแข็งอึดใจยาว
โอ้ย เอาอีกคนอาจารย์บังว่าไงดี
ให้อาจารย์นิด ก็อยู่นานๆ
แค่ไหน
เขาเรียกว่าคนมีกรรมต้องอยู่นานๆ อยู่ให้ความรู้น้องๆก่อน ช่วยกัน
เอาอีกคน
ก็ขออวยพรให้อาจารย์มิตรสุขภาพแข็งแรง กิจการรุ่งเรืองแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ขอบคุณครับตองว่าไงเอาอวยพรให้อาจารย์ใหญ่หน่อย
อาจารย์ใหญ่ มีเงินปีหน้า10 ล้าน เพิ่มเข้ามา
ขอบคุณครับ
เอาใครอวยพรก็ไม่ดีเท่าแม่ใหญ่คนนี้อวยพรนะอ่ะ
เอาแล้วแล้วแล้ว
เอาอวยพรอยู่
ค่อยว่ะ
เออ
โอ้ยค่อยก็รักตลอดชีวิตเลยค่ะ
ก็บอกย่ำสะกิดกับหูมือนั่นเลย ว่าเป็นสะกิดแล้วนอนซื่อ
เอานะครับ
กินแล้วก็บอกเตือนว่า
วันนี้พวกเรานะครับในนามฐานะน้องๆนะครับน้องๆทุกคนก็อวยพรให้สำหรับอาจารย์มิตร นะอยู่เป็นร่มโพล่มไทรอยู่ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทวิชากับเด็กๆรุ่นหลังต่อไป
แล้วคนนึง
นะครับ
แล้วคนนึง
เอาอีกคนนึง
มีความสุขและความเจริญครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
นี่
เช่นกันนะครับ
เอา
ขอให้ทุกคนมีความสุขและร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
สาธุหลวงพ่อเจ๊
<laughs>